สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง boomwasaan นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนภาษาไทยบนตัว Roblox กันนะครับให้ทำตามนี้ได้เลยก็ให้เพื่อนๆอย่างแรกนะครับเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Roblox นะ Roblox Player เนี่ยเปิดและล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นในส่วนของ More ตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้มันจะเป็นไอคอนกลมๆและมีจุดๆๆ3อันตรงนี้ให้เพื่อนๆจิ้มขึ้นมาครับผม และไปที่เมนูที่เขียนว่า Setting นะ ที่เป็นฟันเฟืองนะครับตรงนี้จากนั้นให้เรากดไปที่เมนูแรกเลย Account Info นะครับอันนี้นะครับ และเพื่อนๆจะเจอกับอันที่เขียนว่า Language นะครับตรงนี้มันจะอยู่ใต้เพศนะครับที่เป็นรูปผู้ชายผู้หญิงตรงนี้เนี่ยทางด้านล่างมันจะเป็นช่องให้กดลงมาได้ให้จิ้มลงมาได้เลย แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยได้เลยหรือภาษาอื่นที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนนะครับในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เมื่อเจอภาษาไทยแล้วก็จิ้มลงไปครับผมแบบนี้แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะ refresh หน้าตานี้นะครับจากนั้น ลองสังเกตดูนะครับเมนูต่างๆเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆสามารถไปเล่นเกม Roblox สนุกใน Roblox ได้ต่อเลยครับผมและในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับผมขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วครับบ๊ายบาย